Tip and Trick การเก็บงานสีหัวตะปูเกลียว ผนังตกแต่ง เอสซีจี รุ่น วูด-ดี เจาะนำด้วยดอกเจาะอเนกประสงค์หรือดอกเจาะคอนกรีต ขนาด 3 มิล คว้านรูเจาะด้วยดอกเจาะอเนกประสงค์หรือดอกเจาะคอนกรีต ขนาด 8 มิล ยิงยึดผนังตกแต่ง เอสซีจี รุ่น วูด-ดี ด้วยตะปูเกลียวเข้ากับโครงเหล็ก โดยให้หัวตะปูเกลียวจมลง 2 มิล โป๊เก็บหัวตะปูเกลียว ด้วยวัสดุอุดโป๊สำหรับไฟเบอร์ซีเมนต์ ทิ้งให้แห้งแล้วทำการขัดแต่งผิวด้วยกระดาษทรายให้เรียบเนียน ใช้สีซ่อมแซมกระป๋อง1สีพื้นทาเก็บรอยหัวตะปูเกลียว รอสีแห้งจึงทาสีรอบที่2 ใช้สีซ่อมแซมกระป๋อง2สีแต่งลายไม้ทาแต่งลายไม้ให้สวยงาม